สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านของเราก็มีงานสั่งตัดเป็นทรงจั่วขนาด4คูณ6มาให้ชมกันนะคะ งานนี้ก็มีสีสันสวยงามตามแบบลูกค้าที่ลูกค้าเลือกเลยค่ะ มีความคงทนแข็งแรง เพราะผ้าใบหนา 0.5 มิลลิเมตร เป็นผ้าใบคูนิลอนมีชาย 30 เซน งานนี้ลูกค้าเลือกชายทะเลนะคะ เย็บติดเข็มขัดสีทองเราใช้เครื่องซีลด้วยความร้อน และเย็บตะเข็บเข้ามุมนะคะ ตะเข็บจะเย็บถี่มากๆ กันขาด กันฉีก กันสะบัด ราคาต่างกันขึ้นอยู่กับขนาดที่ลูกค้าเลือกอีกทีนะคะ สนใจสั่งตัดสั่งทำได้ที่ร้านเจริญทองผ้าใบนะคะ อันนี้ที่ลูกค้าเห็นอยู่ก็จะเป็นการสาธิตการมัดเหล็กติดกับเข็มขัดสีทองไปให้นะคะ ถ้ามีงานใหม่ๆเข้ามาอีก แอดมินจะมาอัปเดตให้ชมกันนะคะ ที่ลูกค้าเลือกสีก็จะสวยมากเลย เป็นสีส้มตัดเขียวนะคะ